สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องฟ้าตากลมอีกนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา ลอยกระทงกันเองนะคะ นี่ตอนนี้ รถติดมากนะคะที่จอดคือ โอ้ my god มากค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดช่องลมนะ ตอนนี้ได้ที่จอดแล้วเย่ ก็กระทงเราก็อยู่ข้างหลังนี้นะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างดีกว่าบ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ลงมาจากรถแล้วที่กระทงของเรา แต่ว่ามีอีกอันนึงนะคะทำเอง ทุลักทุเล นิดหน่อยนี่มองไม่เห็นสิ โอ้ยเกี่ยว มันน่าจะมองไม่เห็นนะคะ ก็ เรา กำลังจะเดินเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยว เราไปดูกันดีกว่า ว่าเราจะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่วัดช่องลม
ทำยังไงกันดี นะคะคนเยอะมากนี่ก็คือมอไซค์และนี่คือรถที่เรามาจากตรงโน้นนะคะ นี่อันนี้โบสถ์เขาสวยมากอันนี้คือหลวงปู่ทวดนะคะ ก็นี่คือกระทงของเรา สวย สวยแน่นอนทำเองด้วยนี่คือของคุณแม่นะคะ ของคุณแม่นะคะนี่ ยังไม่ได้ซื้อธูปซื้อเทียนนะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปหาซื้อของกันก่อนนะคะ ค่ะของขายเต็มเลยนะคะ แล้วก็แบบว่าคนเยอะมาก นี่คือพระจันทร์ ค่ะ ตอนนี้ นี่คุณแม่ไปค่ะ ว้าว คนเยอะมาก รถเยอะมากนะคะ มีมีเสื้อมีของกินขายเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเราไป เจอกันตอนที่ลอยกระทงกันเลยดีกว่า เพราะว่า น่าจะไม่ได้แวะซื้ออะไรมากมายนะคะ
คนละครึ่ง
เราก็ได้ที่ลอยกระทงแล้วก็คือตรงนี้ข้างหลัง
เราลงตรงนี้ดีกว่า
คือแต่น้ำมันแรงมากก็ลงไปอาจจะไม่ แต่ว่าลงไปอาจจะไม่ได้ใช้โทรศัพท์ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่า น้ำมันแรง
ตรงนี้ดีกว่า
นี่ค่ะ ตรงนู้นคนเยอะก็เลยมาตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรา
อ่าของเขาไม่ถ่ายเหรอถ่าย
มาลอยกันก่อนดีกว่า เราลงมาแล้วเราก็จะมาลอยแล้ว
มานี่เชิญตรงนี้ เชิญอธิษฐานตรงนี้ เดี๋ยวพ่อ
และเราก็จะมีที่ลอยด้วย เดี๋ยวขอตัวไปลอยกระทงก่อนนะคะ เราจุดเทียนเลยเราจะไปลอยกัน
แต่ว่าที่นั้นได้เพราะว่าอะไร
เราก็ ลอยกระทงเสร็จแล้ว ข้างหลังคือแม่น้ำ กระทงลอยละลิ้วละลิ้วเลยนะคะ ก็แค่นี้นะคะ